สวัสดีครับพี่น้องบ่าวหนองบัวครับ ออกมาให้มาหน้าอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ กะมื้อนี้มาเบิ่งพญาศักดิ์ เอาข้าวปลูกลงครับ ถึงฤดูลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้อง ลงไฮ่ลงนาเอาข้าวปลูกลงครับ บ้านบ่าวหนองบัวเฮ็ดหน้าแบบสมัยเก่าอยู่นะครับหน้าดำหน้าดำพี่น้องบ่แม่นหน้าว่าน เตรียมกาเตรียมข้าวปลูกครับ ถึงฤดูลงไฮ่ลงนาแล้วพี่น้อง โอ้ยกล่องแม่มืดเลย น้ำตาอุดมสมบูรณ์ครับปีนี้ ไปลงใส่
นะครับ คือวัน
น้ำพี่น้อง ดูการลงไฮลงหน้าพี่น้อง หน้าก็เตรียม ไถหน้าไปแล้ว ดินเหนียวครับหน้าดินเหนียว ไถหน้าหดครับ โอ้นกเจ้า เจ้าเป็นเจ้ยเฉิดนี้ตอนนี้ พักเท่านี้อยู่คนละกำไฟตอนนี้ ฟาร์มบริษัทก็ออกมาไถหน้าหดไว้ครับนี่ ไถบ่ทันแล้วอยู่ หัวหมูห่างก่อนน้ำบ่ทันมีปลาไหลปานใดครับ หน้าโคกหน้าโคกพี่น้อง เตรียมกระปูครับ เกี่ยวก้า เบิ่งขั้นตอนน้ำพญาศักดิ์จังน้อยพี่น้องเพื่อพวกบางคนบ่ฮู้วิธีการทำหน้าแบบเก่าครับ หน้าดำครับบ่แม่นหน้าหว่านนะครับเนาะ ต้องเตรียมกาก่อนครับ แล้วเขาปลูกลงพี่น้องครับ ฝนมาเร็วกว่าซุปีบ่นี่ จริง
พอ
ซุปีเอาไปซ้ำนี่กา
ปีก็เอากับปลูกก่อน
เก่าช่วงนี้คือเก่าแม่นบ่
เดือน6เดือน7เลย มาไว้เขาไว้
เขารีบครับ แล้วก็แช่น้ำไว้2 คืนแล้วก็เอาขึ้นมา หมอก2 คืน เห็นป่ะ เราค่อยบ้านเต็ม
นอน นอนจักหน่อย
มันออกนอกก่อน มานี่พี่น้องวิธีเอากะ ทางหมอจะหาเบิ่งแมงดาครับบัดนี้ เมื่อวานเขาเจ้ามาหาไปรอบนึงแล้วพญศักดิ์ได้ไป 4-5 ตัวอยู่ครับ หาเบิ่งแมงดาจากบ้านกันพี่น้อง แล้วใหม่กับว่าท่านออกนะครับ
ต้นหมากอยู่น้ำต้นง่าสร้าง
ยุ่ง
มันไม่เคยอยู่
ฮะ
ต้นง่าสร้างต้นดอกง้อๆนี่ดอกขาวๆเนี่ยมันใครอยู่จังซี่แหละ
อ๋อ ต้นงาสักเหมือนกันพี่น้อง บ่มีหวิงนี่ท่านบ่หาหั่งมันก่อนบ่ หั่งมันอยู่เทิงน้ำบ่
เห็นว่ามันเขาเอาแล้วหมู่บ้านเขามาสองคนสามคน
นี่ใส่หนึ่งให้เขาเอา
เขาเอาแล้ว
หนาหลายเดี๋ยวเห็นแม่ด้วยกัน
มันเข้าตัวมันไปแล้วบ่
ค่อยๆมาให้กิ่งแห้งบ่ได้น้ำ
สามห้องหันก็ได้มันบ่เห็นเลย
ใส่
เตี้ย
อยู่พุ่นเต
วันมาสามคนอยู่
มาสองเทียบนบักหนึ่งมาแต่เว้นพุ่น
บ้านคน
โอ้โดดลงเลยหมอไฟขนาดละเขาทำได้ละ ได้อยู่คุณ
มาซ่อม
ได้อยู่ตัวนี้ <laughs> ตัวน้อย
ใส่หั่ง
นี่
โอ้เห็นหั่งแล้วเอาลองดู
ได้สวยไหม
นี่วะ
โอ้ยบ่ทัน
เห็นตัวอยู่บ่
บ่เห็นมันง่อมมีเดาเนาะ
เอาไข่เห็นบ่
บ่ไว้นี่เราจะง่อมเอาอีก
จะไปงมไหม
เจ้
แต่ว่าเขามาล่อเขาเอา
เขายังรอให้มันนึงเนี่ย
มันเอาซีเมนต์เอาแมงดามัดแล้วก็ไปย้อนลงให้มันก็หวงใคร้
โอ มันคือมายุ่งแสดงมึงส่งร่องแล้ว
โอ้
บักนึง
นี่ครับไข่มันครับไข่แมงดาพี่น้อง
มันกัดหลายตัวเตรียมบ้านเนี่ย
ได้หกตัว
มันอยู่ตัวนึง
อาถมได้บ่
ตัวนึงมันอยู่ไกลมันโดดลงเลยงมท่านพอดี ไกลเสีย เขาว่าอยู่โดดนั่นท่าน
หาแมงดาพี่น้อง
โอ้ท่านคน
นี่โตอยู่แต่
กูได้แล้วโอ้ได้แล้ว แล้ว
<laughs>
เศร้าเลยใส่มันเศร้าไต่ขึ้นมาเลยเศร้า
เออ
มันหันเศร้าไว้ท่านสามท่าน
น่าเล็กตัวแล้ว
ไปสองตัวนี้มันอยู่ไข่มันได้โดดลงนี่ งุ้มท่านพอดี
พี่น้องไข่
นั่นแหละเห็นไข่ท่านเศร้าไตเลยเศร้าลัดโลด
เดี๋ยวผมเห็นไข่หนึ่งอยู่นี่ผมจะได้ป่ะนี่
โอ้คนเขาคนนึง โอ้หลายเนาะมึงด่าเนาะ
นี่ครับไข่หนึ่งตัวนี้
ตัวบนเราว่า
เด้
มันบ่ค่อยได้
อยู่กับเจ้าขึ้น
เขาหลายก็โม่
เห็นมั้ยเนาะ
งุ้มลัดเลยเศร้าเตะพื้นขึ้นมาโลดออกเศร้าขึ้นมาเทิงท่านก็ได้ เศร้าเลยเศร้าสองมือเศร้า เศร้าเงาลัดขึ้นมาเลยมันติด หูขึ้นมาเทิงเห็นมั้ย
โอ้
เล่าหูขึ้นมากับมันสั้นกับท่าน มันไวเนาะ ตัวที่แรกมันจะต้องไข่ผีได้มันโดดลง
ที่ไข่หน่อยแท้
โอ้ไวว่ะย่างไปสำรวจได้เศร้ารัดได้สั้นเลย สองเหรอ
ไม่ได้ครับนี่ไข่มันครับ
สองตัว หลายอยู่สายหลายอยู่ฝ่ายใต้ นี่ตัวมัน
เอาหน่อยนี่ตัวใหญ่ มีของกินข้างหลัง
ได้ปลาข้อตัวเดียว
เอาหน่อย
มีแนวใส่บอก
นี่ถุงหน่อยนี่ถุงผ้า
ไม่เคยมีอะไร นี่เนาะ ไฟใจมีสามหั่งแล้วได้ตัวเดียว ว่าน
ผสมมางมแล้วบ่ได้
เขามากที่โซนนะเที่ยวเขาเที่ยวออกนี่นะคนพวกหวนก็
คือไม่ที่นี่แม่นด่าใจเป็นไงบุญ ถือไม่พร้อมเนาะ เด้ โอ้มันสามคนดูว่า
เขาได้เป็นร้อยเป็นพันนะ
ยกรัดเลยครับลูกเต้ไต่ขึ้นมาครับพ่อ
ต้นทุนจะตัวอยู่
ลอง ทางงุ่มลองเบิ่ง วิ่งสอนก็บ่ถือคือเก่าล่ะ ถือพ่วง แม่งดาคือหลายแบบมีพ่วงนี่ เห็นบ่ บ่มีเด้ล่ะเขา
เขาเอาซื้อแบบ ถึงตะไคร้
ต้อมกับบ่ผักนะ แม่งดาคือหลายแต่ว่าปีนี้ เขา
มาป่าข้าง
ต่อเบิดเนี่ย เขาทำสั่นส่วนไหนก็บ่มีนี่ นี่เท่านี้ อ๋อดอก นี่โอ้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห สอนน้องมึงดูใส่ละห้างนั่น
ไป
เอา ออกก็สิบอกเป็นฝ่ายอยู่
ออกข้างนี้เดี๋ยวออกข้างนี้เดี๋ยว
มองช่วงบ่ทันได้
ไปแล้วหนึ่งตัว
ต้องตีมือใส่มือเปล่าจับเอาเลยตัว
ตายอยู่
ขึ้นไปไว้นั่งกัดต่อ
มันเห็นตัว ได้ตัวหนึ่งครับพี่น้องแมงดา ไข่มันหลายครับแต่งมบ่ทันครับ บรรยากาศ ชาวไร่ชาวนาครับ ข้าวพี่น้องฝนมาตั้งหัวปีครับปีนี้ บรรยากาศ ชาวไร่ชาวนาครับกำลัง ไถนาครับ หน้าดินเหนียวพี่น้องไถยากจังหน่อย ใส่พานมาเลยครับหัวหมูครับ ครับผมบางบัวสิเข้าไปหาเลาะเบิ่งเห็ดครับบัดนี้ พญศักดิ์ไถนาอยู่นี่ครับปัจจุบันคือปล่อยพ่อเฮ็ดเวียกผู้เดียวสิว่าเดี๋ยวสิมีน้องชายมาซอยพ่ออยู่นะครับน้องชายของบางบัวสิมาเฮ็ด มาไถซอยพ่ออยู่พี่น้องบางบัวสิไปหาเลาะเห็ดต่อสิได้กลับไปเอาลูกต่อครับ 2-3 มื้อก็ได้ไปส่งกลับบ้านแล้วไปหาเลาะเบิ่งเห็ดต่อพี่น้องเดี๋ยวน้องชายสิมาไถซอยพญศักดิ์อยู่ครับ หน้าดินเหนียวพี่น้องไถยากจังหน่อยครับมื้อนี้ ประมาณนี้ครับออกมาทง เดี๋ยวรอเบิ่งเห็ดครับพี่น้องหาเก็บเห็ดต่อ พ่อปลาบืนครับพี่น้องเดี๋ยวพาเก็บปลาบืนพี่น้อง ปลาบืนนี่คือปลาเล่นน้ำแล้วมันบืนขึ้นมาแล้วครับ เขาพ่อใส่ยังไง พอแนวดักปลาพ่อตัวนี้ แนวดักปลาพ่อครับ เอาถือกี่ตัวนี่ อย่ามองเราเลยบ่ ถืออยู่ พ่อได้นี่ โอ้ปลาบูตัวนึง ปลาหลายตัวนี่โอ้มันเน่า เพื่อนพี่น้อง อย่ามองไปซักก่อนพี่น้อง ใส่แบงเลยผมก็ไม่เคยใส่เกียร์ เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนครับ ถือใส่พญาศักดิ์ ใส่แบงเลย แต่นี่ก็มี โอ้ย ตายตัวนี้ มันตาย ครับ ปลาพี่น้อง ใช่ล่ะ นี่ ปลากระดีครับ ได้อยู่ได้กินอยู่แล้วพี่น้อง จานบ้านเฮาครับ คุณนะ เอาพี่น้อง ครับ ทั้งปลารสปลาบู ปลารสก็มีปลากระดีปลาขาวน้อยครับ ยามของพญาศักดิ์ใส่ไปครับ หมุนพี่น้อง โอนโยนครับโอนโยน ใส่แหวงไหนนอกบาท เรียบร้อยพี่น้อง ครับโอ้เริ่มมัดหลัก มัดหลักไว้ก่อน พี่น้องปลา ธรรมดาครับมื้อนี้ แต่ผมเห็นปลามันเลียนอยู่นี่ เขาใส่ไปสับจริง ฝนมาเร็ว ปลากระลายพุ่นมูดปลาขี้เดือด พุ่นนะ เป็นหมู่เป็นหมู่พุ่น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  ขี้เดือดครับ ครับเดี๋ยวพุ่นนี่ อย่าเล่นอย่าเล่น โดดนี้ซ้ำ ลงหอยลงน้องก็ได้แนวกินแล้วพี่น้องเอ้ย อีสานบ้านเฮา นอนแองอยู่นี่ จับได้บ่ นี่ล่ะ โอ้บ่อยู่ นี่ เอา ไปแล้ว น้ำไหลมาทอ เดี๋ยวตัวนึง เดี๋ยวพี่น้อง ปลาตัวนี้ นี่ตัวนึง นี่หลืบนี่ ปลากระดี เดี๋ยว น้องเอ้ย หาง่ายแต่หาปลา น้องนี่ ปลากระดีครับ ครับ นี่บ่ ครับปลา พี่น้องบ้าน บ่อยากดอกพี่น้องอีสานบ้านเฮาของอยู่ของกิน ฝนมาน้ำท่าดี ลงไฮลงนา ปูปลาน้ำ บ่อยากครับ ครับพี่น้อง ปลาครับปลาไส้พญาศักดิ์ ได้ปลามาแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วครับบัดนี้ ไปรอเบิ่งเห็ดก่อนจะเข้าแล้วพี่น้องเนาะค่อยเข้าบ้านนะครับเนาะ รอเบิ่งเห็ดจะเข้าค่อยเข้าบ้านครับ ปลาครับถึงมันตายแน่แล้วครับ ตัวสดก็มีอยู่สิเอาไปเฮ็ด กินเท่าไหร่ครับไปให้คุณย่าเฮ็ดกิน ให้สักไถนาอยู่หัวหน้ากับน้องชายครับ น้องบอกสิเข้าบ้านพี่น้อง มาพอเฮ็ดอีกแล้วครับพี่น้อง หมูใหญ่ครับ ที่เน่าแล้วตัวนี้ ต้อง ตาดีๆครับใจเย็นครับหาเห็ด มันอยู่ใต้ใบไม้ครับ สันเฮาสิบ่เห็นเฮาสิย่างเหยียบ นี่ก็เห็ดครับนี่ เห็ดขาวครับ อันนี้ก็เห็ดครับ เห็ดขาวคือกันครับ นี่พี่น้องบ้านนี่ เบิ่งอันนี้บ้านนี้ เบิ่งตรงนี้ครับ สังเกตดีๆครับพี่น้อง มีอะไรซ่อนอยู่ใต้ นั่น นี่ครับ มีอะไรซ่อนอยู่ครับ เห็ดนาแลครับ ครับอุ้ย พี่น้อง นาแล คิดว่าแมนนะครับผมไม่รู้ว่า เอื้อนซื้อผิดซื้อถูก แต่คิดว่าแม่นเห็ดนาแลนะครับ เดี๋ยวเก็บมากองวันนี้ก่อนครับ ถ้าพอหมูมันก็จะเป็นสิครับ ครับ นี่ก็จะมีอีกครับ นี่ก็จะมีอีกครับพี่น้องนี่ สังเกตบ่ดีบ่เห็นนะครับ สังเกตบ่ดีบ่เห็นครับ ครับ ค่อยๆเบิ่งครับ ครับดอกหนึ่ง ไข่พร้อม กับประมาณนี้ครับ พี่น้องพอหมู่หนึ่งก็ได้ประมาณนั้นครับ หลายอยู่เลยครับ เฮ็ดนาแหละหรือเปล่า เดี๋ยวลองหาเบิ่งอีกครับร้อนๆนี่ครับ ไม่รู้ว่าสิได้อีกบ่ พอแล้วครับ เห็ดขาวครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องพออีกแล้วครับเห็ดขาวครับเห็ดขาว ฝนครับเปื่อยจักหน่อยครับ ครับ งั้นบ่มีคนเห็นเน่าแล้วพี่น้อง เน่าไปแล้ว บ่มีคนเห็นโอ้ เน่าเลย ครับมาพ้อเห็ดอีกแล้วครับสองดอกครับ น่าจะเป็นเห็ดตะไคร้ครับจุ่มอยู่ครับ นี่ครับ ดมมังกรครับพิสูจน์มังกรแม่นเห็ดตะไคร้บ่ คือบ่หอม บ่หอมครับเป็นเห็ดขาวครับ เมื่อกี้ได้มาสองไข่ โอ้ดอกงาม เห็ดขาวคือเก่า เอาเห็ดตะไคร้ตัวนี้หอม เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดตะไคร้พี่น้องเห็ดตะไคร้หอมครับ เห็ดตะไคร้ดอกไงดอกนึงครับ มีอีกบ่มีอีกบ่ นั่น หาไปหามาพี่น้องหาเล่นๆ ตัวหาไปหามา เอาตัวมือออกเอาตัว ไม่พอจะเทปลาหรอก
ใช่ป่ะ
ครับ ปลาทู
อ้าววันดักกังมีปลาหมาด้วย
มีปลาหมอด้วยมีปลาอะไรอีก
มีปูด้วย
มีปูด้วยเอ้ยไหนปูตัวไหนชี้ดิอย่าไปใกล้นะมันจะกัดมือนะครับ
นี่
ปูบักก้ามน้อยนี่บักก้ามน้อยมันจะกัดมือนะนี่
ไม่ปูก็ได้บ้าง
ปูตัวใหญ่มากปูตัวใหญ่มากเลยลูก
ใช่
อันนี้ปลาอะไรนี่
ปลาหมอ
ปลากระดี
ปลากระดี
อันนี้อะไรเนาะนี่อันนี้อะไรนี่
ปลา
อะไร ตัวอะไรนี่
แมง
แมงอะไร
แมง
แมงอะไรครับ
แมงป่น
แมงปน <laughs> อย่างแมงปนเอาไปตำใส่ปนนะลูก
ใช่
แมงดา
แมงดา
แมงดาตำใส่ปน
แมงดาก็ไก่ป่น
ครับแมงดาตำใส่ปนอันนี้อะไรนี่
ปู
ปู อันนี้อะไรนี่ปลาอะไรนี่
ปลาหมอ
ปลาหมอจังได้ปลาบู
ปลาบู
เจ้ปลาบู คุณจักกับปลาหมอเอ็นได้
ปลาบูปลาบูก็ได้เหรอ
ปลาบูตัวใหญ่ปลาบูตัวใหญ่ครับ อันนี้กระดีปลากระดี
ปลาคือน้อยกันอ่ะ
อันนี้ตัวน้อยจังปลาตัวน้อยจังปลากระดี อันนี้ปลาอะไร
ปลา
ปลาช่อน
ปลาก็ทำไมกันเหรอ
ปลาช่อนอเมซอนไม่ใช่ปลาช่อนอเมซอนลูกปลาช่อนหนองบัวลำพู
ปลาก็หนังควาย
ครับอุ้ยปูไตออก อันนี้ปลาขาวนี่ปลาขาว
ปลาเก๋าเหรอ
อันนี้ปลาขาว
ปลาเก๋า
ครับอันนี้นี่รู้จักไหมนี่
น่า
นี่จับเอานี่
อะไรอ่ะ
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังนี่
แมงเก่าเหรอ
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลังนี่เห็นไหมนี่ แมงตับเต่า
ลูกก่อนนะ
แมงตับเต่าออกลูกข้างหลัง
เอ็มอยากเอ็มเหม็นมากเลย
แมงเอียงแมงกินูนแมงกินูน
แม่กินนุ่นอ่ะ
ไม่ใช่แมงกินูน
ทำไมเหม็นจังเลย
มันเป็นเพลงมันเน่าลูกมันเน่า มันตายแล้วมันก็เน่าด้วย
ปลา อันนี้
ไหนปลาหลดอยู่ไหนนะ
กูเอพี่ปลานะ
เอฟฟิตปลาบ่ลูกปลาโถนี่เอฟฟิตปลานะปลาสันปลา
เหม็น
นี่อะไรนี่
แมง
แมงอะไรเบียม แมงอะไรครับ
เมื่อคืนน้องจับแมงอะไร
นี่แหละแมงตัวเดียวกันนี่แหละ
แมงอะไร
แมงดา
แมงดา
ครับปลาหลดเห็นไหมหัวมันแหลมๆนี่ หัวแหลมๆปลาหลด
ไอ้กูกอบปลาโคลเกนเนี่ย
ไม่ใช่ปลาจระเข้ลูกปลาหลด หัวมันแหลมเหมือนจระเข้เฉยๆแต่ไม่ใช่จระเข้
อีนู
ปลาโยดปลาโหลด
พ่อน้องมากัดโกบุกี้
ใช้ยุงมากัดบักลาติปะทุยุงหยังคือมากล้ากัดคน
เฮ้ยปู
แม่งมีตัวน่ะ
ปูปูปูเห็นปูที่ใหญ่อยู่ในน้ำอะไร
ประมาณนี้ครับพี่น้องมื้อนี้ขออนุญาตลาไปทำนี้พี่น้องกับข้าวกับน้ำอีสานครับฝนมากกับบ่อึดจักของอยู่ของกินพี่น้อง จักปูปลาจักเห็ดจักหยัง ไปดูลงไฮลงนาพี่น้องประมาณนี้ครับ
เมื่อกี้พ่อหัวเราะทำไมอ่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ
พ่อเมื่อกี้พ่อ
สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเลย
พ่อเมื่อกี้พ่อหัวเราะ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ พ่อเมื่อกี้พ่อหัวเราะทำไม
หัวเราะน้องกลัวป่า
หัวเราะเมื่อกี้ที่ปลามันกระโดดอ่ะ
เออ